โอ้ยกูยอมตายแล้วมึงมาจับกูเลยเหอะ
And what have we got here? Oh no, you're not getting away this time.
โอ้ยกูจะตายกูจะตายไอ้อ้วนมันจะจับกูแล้ว
Everything is ready for you now.
ไอ้อ้วนมันจะจับกูแล้วเนี่ยเท็ดดี้มึงก็ไม่ช่วยกูเลยตัวเอาตัวรอดคนเดียวเลยบินอยู่คนเดียวเลยเท็ดดี้ไม่ช่วยกูเลยเท็ดดี้ช่วยกูก่อนเท็ดดี้กูจะตายเงาก็ไม่ช่วยเลยไม่มีใครช่วยกูได้เลยกูวิ่งอยู่คน
We don't have time for this.
เดียวเหนื่อยมากณจุดนี้โซฟีจะไม่ทนแล้วนะคะนี่มันเกมอะไรคะเนี่ยฮะปล่อยกูตายเถอะ
Slow down, Sophie. Stop breaking things.
โอ้ยนี่ก็ล้มจังเลยเข่าเป็นอะไรมีปัญหาเหรอเหนื่อยนะเนี่ยไปทำกายภาพไป เอา อ่ะรอดรอดกูรอดกูรอดไปต่อไปต่อโอ้โหนี่ก็แรงเยอะเหลือเกิน เออร้องไปเลยเร็วๆ เท็ดดี้เอาตัวรอดคนเดียวเลยเท็ดดี้
Get away.